ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อาจจะพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งผลไม้โบราณนะครับ อ่าคือต้นเดือยไก่นะครับเป็นพันธุ์ไม้โบราณเริ่มที่จะหาพันธุ์ได้ยากมากแล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเมื่อเจอต้นแล้วแอดก็ได้ทำการเก็บเมล็ดพันธุ์ก่อนเลยนะครับเพราะว่าจะนำลงไปเพาะ ลงไปขยายพันธุ์เพิ่มนะครับ นี่ครับเมล็ดจะคล้ายเมล็ดละมุดนะครับ จะเหมือนกันมากเลยนะครับจะเป็นสีน้ำตาล เปลือกแข็งนะครับ ครับลักษณะผลนะครับผลจะมี สีเขียวนะครับเป็นรูปกระสวย ยาวประมาณสามเซนติเมตรนะครับปลายผลเรียว ยาวแหลม ผลดิบจะมีสีเขียวอ่อนนะครับ ส่วนผลสุกจะมีสีเหลืองนะครับ รสชาติ จะเหมือนน้ำน้ำอ้อยนะครับแอดว่าจะหวานมากนะครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกทดแทน สำหรับน้ำตาลได้นะครับ นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศการตามหา ต้นพันธุ์เดือยไก่นะครับ ในป่านะครับนี่ครับ เจอแล้วแอดก็เก็บพันธุ์นะครับ ในด้านสรรพคุณทางยานะครับนำแก่นหรือผลนะครับมาต้มน้ำดื่มจะทำให้ชุ่มคอแก้กระหายน้ำนะครับ ผลจะมีรสฝาดนะครับผลดิบจะมีรสฝาดช่วยสมานแผลได้นะครับ ส่วนรากของต้นเดือยไก่นะครับใช้เป็นส่วนผสมของ ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยนะครับเคล็ดขัดยอกนะครับ นี่นะครับ ลักษณะผลสีเขียวมันนะครับ ที่เป็นคราบ มันมัน สีเขียวนะครับ จะเป็นความหวานที่ออกมาจากผลของเขานะครับ ซึ่งจะมีความหวานมากนะครับ หวานไม่แพ้น้ำอ้อยเลยนะครับ เดินทางต่อครับ หาต้นต่อไป นี่นะครับ มาเจออีกต้นหนึ่งแล้วนะครับ ต้นนี้ก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับนะครับ ครับคือเมล็ดพันธุ์ที่แอดเก็บลงมาได้นะครับ แล้วแอดก็จะทำการเพาะ ต้นกล้านะครับ แล้วก็จะนำมาแบ่งปันแจกจ่ายนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่สนใจที่ต้องการเมล็ดพันธุ์ไปปลูกขยายพันธุ์นะครับ ก็ส่งซองมารับเมล็ดพันธุ์ได้เลยนะครับ ที่กลุ่มของเรานะครับ ครับขอบคุณครับ